เคยเข้าคอร์สมาก่อน และเคยส่งการบ้านกับอาจารย์ ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อมาหนึ่งปี ในรูปแบบบริกรรมโอมมณีปัดเมหุง ในชีวิตประจำวัน บริกรรมโอมมณีปัดเมหุง คำถาม ช่วงนี้มักเผลอจมอยู่กับงาน เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นกว่าจะรู้ตัวก็ผ่านไปนาน มีความเร่งเร้าในใจอยากปฏิบัติ แต่ในความเป็นจริงทำไม่ได้ ความต่างนี้ทำให้ใจรู้สึกท้อแท้ สติบางครั้งมี บางครั้งหาย ขอความเมตตาจากอาจารย์ช่วยชี้แนะครับ
จริงๆเป็นงี้ทุกคนนะ สติบางครั้งมีบางครั้งหาย มันมีบ้างก็ดีแล้ว ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตานะ สิ่งทั้งหลายมีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับ เราอยากให้สติเกิดบ่อยๆ เราก็ต้องทำส- ทำเหตุให้สติเกิดบ่อย สตินะอยู่ในสังขารขันธ์ มันก็มีเหตุให้เกิดเหมือนกัน เราอยากให้สติเกิดบ่อย เราต้องรู้ว่าเหตุของสติเกิดจากอะไร เหตุของสติเนี่ย คือจิตนะ มันจำสภาวะได้ เรียกธีระสัญญา ความจำที่แม่นยำ มันจำได้เพราะว่ามันเห็นบ่อย งั้นคนที่หัดดูสภาวะบ่อยๆ จนจำสภาวะได้ สติก็จะเกิดบ่อย ก็หัดเจริญสติให้มาก ช่วงนี้มักเผลอจมลงไปในงาน เมื่อลมเกิดขึ้นกว่าจะรู้สึกตัวก็ผ่านไปนาน มีความเร่งเร้าอยากปฏิบัติ แต่ในความเป็นจริงทำไม่ได้ ไม่มีใครทำได้หรอก เรามีหน้าที่เจริญศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานะรากของมันเกิดจากสติ ในเบื้องต้นเนี่ย ศีลนะเป็นข้อๆ เราตั้งใจรักษาก่อน ต่อมานะ เราเจริญสตินะ เราค่อยๆสังเกต เดี๋ยวโลภ เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวหลง เดี๋ยวฟุ้งซ่าน เดี๋ยวหดหู่ จนจิตจำสภาวะ ของกิเลสต่างๆได้นะ ตอนที่กิเลสเกิดแล้วสติเกิด กิเลสพวกนั้นจะดับลง พอกิเลสเหล่านั้นดับลงเนี่ย มันก็ไม่มี เขาเรียกไม่มีตัวบงการที่จะทำให้เรา ไปทำชั่วหรือทำผิดศีลอะไรเงี้ย นั้นศีลมีสองแบบนะ ศีลที่ตั้งใจรักษาเป็นข้อๆ อันนี้ต้องตั้งใจก่อน ถัดจากนั้นเนี่ยเราเจริญสติไป จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย ถ้าเราตามผมทัน เราก็จะพบว่า เมื่อจำสภาวะได้เยอะๆ เช่น โกรธเกิดขึ้น เรา เราเคยฝึกดูความโกรธ แล้วพอความโกรธเกิดขึ้น สติเกิด ความโกรธก็ดับ พอความโกรธก็ดับ ก็ไม่มีแรงจูงใจให้เราไปตีคน ไปว่าคน ไปด่าคน เข้าใจไหม อันเนี้ยเป็นศีลอีกแบบหนึ่งนะ ศีลอัตโนมัติที่เกิดจากสติ แต่พวกเรายังไม่ถึงจุดนั้น พวกเราต้องตั้งใจรักษาศีลเป็นข้อๆก่อน หลังจากนั้นเจริญสติไป จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย เมื่อสติ มันเข้มแข็ง กิเลสเกิด แล้วก็สติเกิด โดยไม่ได้จงใจ สติตัวจริงนะ ไม่ได้จงใจทำให้เกิดนะ จงใจทำให้เกิดไม่ได้ ตอนที่เราโลภ เราโกรธ เราหลง เรามีความรู้สึกต่างๆ แล้วเราหัดดู อันนั้นน่ะ ยังไม่ได้เรียกว่าเรามีสติแล้วนะ ต้องให้ชัด อันนั้นน่ะ อยู่บนกระบวนการของการฝึกเพื่อให้มีสติ สติตัวจริงหรือสติตัวแท้มันจะเกิดขึ้นตอนที่เราหัดดูไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งไม่ได้ตั้งใจแล้ว ความโกรธเกิดขึ้นปุ๊บ ไม่ได้เจตนาเลย สติเกิด จิตมันรู้เลย แล้วมันก็ความโกรธนะมันดับลงต่อหน้าต่อตาเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย อันเนี้ยถึงเรียกว่าสติตัวจริงเกิด ตามทันไหม ในเบื้องต้นเราจะฝึกจากผู้ที่ไม่มีสติ หัดดูสภาวะไปเรื่อยๆ จนในที่สุด สติอัตโนมัติเกิด สติอัตโนมัติเนี่ยถึงเรียกว่าสติตัวจริง งั้นเราหัดดูไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งนะ จำโลภ จำโกรธ จำหลง อะไรอย่างนี้ จำได้ว่ามีราคะ อะไรอย่างเงี้ย จิตจำนะ ไม่ใช่เราจำ เราจำไม่ได้เรื่องหรอก ต้องจิตจำ จิตจงใจจำก็ไม่ได้ จิตจำได้ต่อเมื่อจิตเห็น เห็นจนจำได้ เห็นจนจิตจำได้ นั้นเราจะมานั่งอ่านหรือนั่งฟังว่าความโกรธเป็นอย่างนี้ ความโลภเป็นอย่างนี้ ยังไงเราก็ไม่เข้าใจ ยังไงจิตก็จำไม่ได้ มันคล้ายๆ เราเรียนตำรานะว่าสัตว์ตัวนี้เป็นอย่างนี้ ชื่อนี้ มีพฤติกรรมอย่างนี้ อายุขัยของมันประมาณนี้อะไรเงี้ย มันออกไข่นะ แล้วมันก็กินอะไรอะไรเงี้ย เรามาเรียนธรรมะนะ มานั่งฟังอย่างเงี้ย ฟังผมพูดก็เหมือนเรามาเรียนตำราว่า นกตัวเนี้ยมันทำอะไรบ้าง มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันชื่ออะไร มันได้แค่เนี้ย แต่มันไม่เหมือนกับเราไปที่สวนสัตว์นะ เราไปนั่งดูสัตว์ตัวเนี้ยเรื่อยๆ คุณไม่ต้องรู้จักชื่ออะว่ามันโลภหรือโกรธหรือหลง จนถึงจุดนึงนะ คุณจะเข้าใจสัตว์ตัวเนี้ย คุณอาจจะเรียกไม่ถูกว่ามันชื่ออะไร แต่คุณเข้าใจมัน เห็นมันจนเข้าใจอ่ะ เนี่ยแหละคือการลงมือปฏิบัติ เข้าใจป่ะ เวลามานั่งฟังอย่างเงี้ย เหมือนเอาหนังสือไปคนละเล่ม อ้าว นกตัวนี้ชื่อนี้เป็นอย่างนี้นะ มีพฤติกรรมอย่างนี้ อย่างเงี้ย เหมือนจะเข้าใจ มันเข้าใจเหมือนเข้าใจว่านกตัวนี้เป็นไงจากการอ่านหนังสือ นึกออกยัง ถ้าคุณไปที่สวนสัตว์นะ มีคนชี้ให้ดู แล้วคุณก็นั่งเฝ้านกตัวนี้เป็นอย่างนี้ งี้ งี้ อะไรอย่างเงี้ย จนถึงจุดหนึ่งนะ คุณเรียกชื่อนกตัวนี้ไม่เป็นน่ะ แต่คุณจะรู้จักมัน นี่แหละคือการภาวนาแหละ คือการลงมือปฏิบัติและเห็นสภาวะด้วยตนเอง แต่เราไม่ได้เห็นนกไง เราเห็นนี่ เห็นตัวเอง เห็นจนจำได้ เห็นโลภจนโลภเกิดขึ้นก็จำได้อย่างเงี้ย เห็นโกรธ เห็นหลง เห็นสภาวะต่างๆ รูปธรรมก็ได้ นามธรรมก็ได้ แล้วแต่ถนัด จนในที่สุดมันจำได้ จำได้ก็คืออะไร จำได้คือผมไม่ได้จงใจนะ ผมหันปุ๊บ สติเกิดเลย ทำไมผมหันปุ๊บสติเกิด ก็ผมเคยหัดขยับอย่างเงี้ย ตอนที่ขยับอย่างนี้ใหม่ๆ จิตจำไม่ได้ จนถึงจุดหนึ่งจำได้นะ ไม่ได้ตั้งใจหรอก หิวน้ำก็หยิบเลย พอหยิบปุ๊บก็ตื่นเลย สติเกิดเลย นั้นต้องฝึก แต่ตั้งแต่วันแรกบอกแล้วไม่ต้องฝึกทุกตัว ขึ้นอยู่กับเราถนัดอะไรไง ถนัดรู้รูปก็ฝึกรู้รูปก่อน รู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอน รู้ร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง รู้ร่างกายหายใจออกหายใจเข้าก่อน อะไรก็ได้ หรือถนัดรู้ความรู้สึกทางนามธรรมก็ได้ โกรธก็รู้ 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 จนถึงจุดหนึ่งนะ แค่มีอะไรวิ่งผ่านนิดนึง แล้วเรากำลังสบายใจอยู่ ขัดใจนิดเดียวก็เห็นแล้ว ไม่ฟรีนะ มันก็ไม่มีอะไรฟรีหรอก คุณบินมาคุณก็เสียตังค์ ก็ไม่ฟรีเหมือนกัน จะเข้าใจหลักการปฏิบัติก็ต้องอดทนนั่งฟังอะไรเงี้ย นั้นสิ่งที่เราเรียนอย่างนี้ ในมุมหนึ่งก็คือการเรียนปริยัตินะ ยังไม่ใช่การเรียนปฏิบัติ แต่เป็นปริยัติที่ตัดตรงเข้าไปสู่การปฏิบัติ คือเราไม่ได้เรียนปริยัติแบบเยอะๆ เพื่อจะเอาไปสอบ เพื่อจะมีความรู้ เรามาเรียนปริยัติเนี่ยเรามาเอาองค์ความรู้ว่าถ้าปฏิบัติต้องทำยังไง นั้นเนื้อหาที่เราเรียนจะไม่เยอะ ถ้าเราเรียนหลักการปฏิบัติเนี้ยจนเราเข้าใจแล้วนะ เราไปอ่านปริยัติอื่นๆ เราจะเข้าใจด้วย นั้นอยากให้สติเกิดบ่อย ก็หัดรู้สภาวะไป ทำเหตุของสติ จนถึงจุดหนึ่ง สติก็เกิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเอง คำถามของเขาก็จริงๆอ่ะการถามคำถามเหล่านี้ก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าทุกคำถามเนี่ยมันจะมีประเด็นของธรรมะ นี่พวกเราเป็นพวกที่มาคละกัน บางคนเรียนมานาน บางคนเรียนมาไม่นานอะไรอย่างเงี้ย อาศัยการถามคำถาม ก็เอาประเด็นที่เขาถามอะมาอธิบายให้พวกเราฟังให้ชัดเจนขึ้น คือการสอนมีหลายมุมนะ อย่างการสอนลงไปที่สภาวะของแต่ละบุคคลเป็นแบบหนึ่ง การขึ้นมาแล้วบรรยายเลยเหมือนตอนแรก ครึ่งชั่วโมงแรกเป็นแบบหนึ่ง การสอนด้วยการตอบคำถาม เอาคำถามที่เขาถามมาสอนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ตอบคำถามเปล่าไม่รู้ว่า ดีขึ้นนะ เพ่งน้อยลง แต่ยังมีความคุ้นชินที่จะน้อมจิตให้สงบอยู่ แล้วก็ใจอ่ะ มันยังไม่ได้รู้สึกว่าการปฏิบัติคือการเจริญสติ ใจมันไม่ได้ค่อยมีความรู้สึกว่าต้องเจริญสติเรื่อยๆ ใจยังมีความคุ้นชินว่าปฏิบัติ พวกเราในห้องนี้เป็นเยอะนะ พอนึกถึงการปฏิบัติปุ๊บ เนี่ยแหละคือการปฏิบัติ ก็ท่านี้ก็นั่งเหมือนกันน่ะ พวกเราก็นั่งอยู่ ถ้าเรานั่งอยู่นะ แล้วเรารู้สึกเป็นช่วงๆว่าร่างกายนั่งอยู่ ปฏิบัติแล้ว ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ มันชอบความสงบ มันอยากสงบ มันอยากให้ใจดี นั้นเวลาที่ฝึกอ่ะ เนื่องจากเราเริ่มต้น เราคิดว่าการปฏิบัติ เราเข้าใจว่าการปฏิบัติเนี่ย เรามุ่งทำอย่างนี้ แล้วเราก็อยากให้ใจสงบ ถ้าใจไม่สงบ หรือใจไม่ดี เรารู้สึกว่าไม่ดี นั้นอย่างเรารู้สึกอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดอย่างนี้ หรือเรามีเป้าอย่างเงี้ย เราก็จะจงใจทำอะไร เราจะน้อมให้สงบ หรือเราพยายามแต่งให้มันสงบ เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เขาเรียกแต่ง เนี่ย เมื่อกี้บีบเข้าไป อย่างเงี้ย เงี้ยคือการแต่งให้สงบ ความสงบมันมีได้นะ มันสงบเอง และความสงบมีหลายระดับด้วย เวลาที่ไม่มีกิเลสไม่ต้องทำอะไรเลย ก็สงบ เวลาที่กิเลสไม่รุนแรงนะ อยู่เฉยๆใจก็สงบแล้ว สบาย ไม่หิวก็ ก็สบายดีแล้วอะ แต่ของเราต้องอย่างนี้ก่อน อย่างเงี้ย เราถึงจะรู้สึกว่ามันนิ่งแล้วมันดีอะไรเงี้ย นั้นการปฏิบัติทั้งหลายนะ พวกเราจำไว้ หัวใจของมัน รากของมัน อยู่ที่สติ มีสติก็จะมีศีล มีสติจะมีสมาธิ มีสติจะมีปัญญา คุณหัดเจริญสติไปนะ ไม่ต้องจงใจทำสมาธิ สมาธิมีเองอ่ะ ทำไมรู้ไหม อธิบายให้ฟังนิดนึงก็ได้ สมาธิไม่มีนะ เพราะคุณมีนิวรณ์ห้าตัว มีศัตรูของสมาธิห้าอย่าง ศัตรูของสมาธิห้าอย่างนี้นะ คือกิเลสทั้งนั้นเลย ถ้าเรารู้จักมัน หัดดูมัน จนจิตจำได้อะ พอนิวรณ์ตัวนี้เกิด นิวรณ์ห้าตัวนี้เกิด ก็คือกามฉันทะ พยาบาท นะ ถีนมิทะ อุทธัจจะ กุกุจจะ แล้วก็อะไร พอพูดเป็นภาษาบาลีก็ชักจะลืมแล้ว มีกามฉันทะ มี มีกาม มีพยาบาทคือความโกรธความไม่ชอบ นะ มีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย เช่น ลังเลสงสัยว่า dhamma นี้ถูกไหมใช่ไหม อะไรเงี้ย ก็ทำให้เราภาวนาอยู่ พอลังเลสงสัยปุ๊บนะ จิตจะฟุ้งซ่าน นะ หรือว่ามีความฟุ้งซ่านรำคาญใจคิดไปเรื่อยๆนะ คนไหนคิดไปเรื่อยๆจะรู้ว่าจนถึงจุดหนึ่งมันจะเหนื่อย มันจะหงุดหงิด สมาธิไม่มีอ่ะ หรือว่าเหนื่อยมากๆนะฟุ้งไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งนะ จิตมันจะห่อเหี่ยว เหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่าคุณสนองกิเลสไปเรื่อยแล้วในที่สุดคุณเป็นเงี้ย นั่งอยู่ก็เหมือนหลับอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยคือศัตรูของสมาธิห้าตัว มันเป็นอาการอ่ะ มันเป็นอาการ เป็นลักษณะบางอย่างที่ใจมันสร้างขึ้นมา ถ้าคุณฝึกจนคุณรู้จักห้าตัวนี้ จนจิตเห็นห้าตัวเนี้ย แล้วจิตจำได้ เมื่อใดก็ตามที่ไม่มีศัตรูของสมาธิห้าตัวนี้ สมาธิมีแล้ว ไม่ต้องจงใจทำสมาธิ ตามทันไหม มันมีศัตรูของสมาธิห้าอย่าง คือกิเลส เราหัดดูไปเรื่อยๆ จนจิตจำสภาวะได้ จนในที่สุดสติอัตโนมัติเกิด กามฉันทะเกิดปุ๊บ สติเกิดก็ดับ มีหลักการสำคัญหนึ่งนะ สติเนี่ยเป็นกุศล เมื่อใดก็ตามที่สติเกิด กิเลสทุกชนิดจะดับ วิธีเนี้ย สมาธิที่ได้จะเป็นสัมมาสมาธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะอะไร เจ้าตัวผู้ฝึกเอง ไม่มีโลภะที่จะมีสมาธิเลยสักนิดหนึ่ง พอไม่มีโลภะที่จะมีสมาธิ ก็ไม่ต้องกด ไม่ต้องข่ม ไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้องน้อมมัน ไม่ต้องบีบมัน ไม่ต้องแต่งให้สมาธิเกิด เข้าใจไหม ตามทันไหม ผมตอบคำถามไหมเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือ ผมแนะนำว่าให้เรามามุ่งเจริญสติ แล้วส่วนที่เหลือมันจะค่อยๆมาเอง นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่า ถ้าคุณอยากก้าวหน้าเร็วนะ มีหลักการสำคัญอันหนึ่ง แล้วต้องจำให้แม่นด้วย สิ่งใดควรฝึกก่อน ฝึกสิ่งนั้นก่อน สิ่งใดควรฝึกที่หลัง ฝึกที่หลัง แล้วจะง่าย แล้วจะไม่ยากเท่าไหร่ ภาษาไทยนะมีสำนวนอันหนึ่งเขาเรียกว่า ขึ้นต้นไม้จากทางยอดอะ อย่างเนี้ย ไม่ได้หรอก เราจะขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นจากข้างล่าง ขึ้นไป อย่างคนจำนวนมากนะ เวลานึกถึงการปฏิบัติ ก็นึกถึงสมาธิอะไรอย่างงี้ไง มันก็ได้เหมือนกัน เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งก็มี ถ้าถูกจริตกับเส้นทางนั้น แต่บอกตามตรงยุคนี้ยาก พวกคุณนะไม่เหมาะหรอก ส่วนใหญ่นะไม่เหมาะ เพราะพวกเรานะเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่เครื่องกระตุ้นให้ใจวิ่งออกไป งานเราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย เรามีภาระต้องทำอะไรเยอะเลย ต้องคิดเยอะ คิดตลอดเวลา คุณมีเวลาเข้าฌานเหรอ?ผมไม่มี ผมไม่ชำนาญในฌาน ผมเจริญสติไปเรื่อยๆ ผมรู้ตัวเองว่าสมาธิผมดีขึ้นเรื่อยๆ ให้กำลังใจ เอ้า ถ้าเรารู้ทางแล้วเรารู้ว่าเส้นเนี้ยขึ้นได้ มันก็มีแต่ว่า ก็ไปฝึกอย่าออกนอกทางแล้วกัน ก็แค่นั้นแหละ